สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Fun ez game ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าปืนตัวนี้นะครับ ทุกคนเห็นนี่ไหมครับ ปืน SVU นะครับ ปืนกระบอกถาวรนะ ปืนแรงปืนโค้ดถาวรนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าปืนตัวนี้กัน แล้วคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมได้เลยครับ
Headshot.
เราก็ได้ห้องแล้ว หลังจากหาประมาณสัก10 นาทีได้ โอ้โห มา ไม่ก็อยู่แล้ว โอ้อย่าเหล่านะ อย่าเหล่านะ โอ้ยไม่สู้นะ อย่าเหล่านะ เออ ตายไป โอ้ โอเค เอาเรื่อง นิดเดียว นิดเดียว บอกเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย ก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันไม่มีคอนเทนต์จะทำอะไรจริงๆนะ เป็นนี่ด้วย เป็นหวัดด้วย เป็นหวัดด้วยเลยไม่อยากทำคลิปเท่าไหร่ มา เอ้ยไม่โดนเหรอวะ โอ้ย <laughs> เล่นอะไรวะ
Double kill.
บอกเลยบอกเลยได้หมดอ่ะ โอ้โหใจเย็นใจเย็น
Triple kill.
เอาเรื่องอยู่ ไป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  มาดิ ออกมาดิ โอ้ใจเย็นใจเย็น เจ็บเท่ไม่ไหวแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้คนน้อยเกิน บางทีก็ อะไรวะ <laughs> ยิงไม่โดนเลย <laughs> มามามา มาดิ โอ้ยหัวร้อนแล้วนะ โอ้โหมีเก็บ ฝั่งนู้นเอาเรื่องวะ ว่างั้นแหละกูแค่ยิงไม่โดนเองถ้ากูยิงโดนมันตายแล้ว เปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหันได้ปะ ไม่ไหวแล้ว มึงเจอสไนเกียร์ไอ้สัตว์ เพื่อน สไนเกียร์ โอ้มีเก็บมีเก็บ เก็บน้อยเวน เก็บมาจากไหน มาออกมาดิ โอ้ยได้อยู่ โอ้ อะไรครับเนี่ย สักคนนี้เฮียสักคนสักคน ไม่ไหวแล้ว
Hey, wake up.
โอ้ย สวยอยู่
Hey, wake up.
อะไรครับเนี่ย มาดิมาดิ
Double kill.
เฮ้ย อะไรวะคา เห็นไหม
Triple kill.
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ โอ้ อะไรครับเนี่ยมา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  โง่อยู่เลยครับ โอ้โหชิบหาย โอ้สู้สไนไม่ไหววะ ติดท็อปหนึ่งอยู่ก็ดีแค่ไหนแล้วเล่นสไนไม่เป็นบอกเลย จะเป็นสไนเก่งแค่ไหนเฮียโอ้เล่นไม่เป็น โอ้ใจเย็นใจเย็น ยากูไปไหนวะ
Double kill.
ผมได้หมดแล้วครับจังหวะนี้ เข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้ว
Triple kill.
ตายไป เริ่มจับทางได้แล้ว ไอ้เหี้ยเล่นสมัยเกมก็ยังกากเนาะ
Chain killer.
โอ้ใจเย็น หมดลูกหมดเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ ตายไปควาย โง่ โอ้ใจเย็นมาเต็มเลย โอ้ ฝั่งนู้นเรื่องอยู่ว่ะ อู้โดนเหล่าแน่เพื่อนโดนเหล่าหัวแตกไป โบ๊ะเดียวหัวแตกบอกเลย โบ๊ะเดียวหัวแตก โดนไป เพื่อนรัดเก่ง รัดไปหมด รัดไปหมดเนี่ยอย่าให้เหลือให้กูเห็น อย่าได้เหลือ ร้ายหมดอย่าได้เหลือ โอ้ เอาอะไรไปสู้อ่ะ อ๋อ120เกมอ่ะมา ตามตีได้ตีขึ้นได้ โอ้ปืนโคตรดีด ปืนดีดสั่นเลย
Chain stopper.
โอ้ไม่ไหวว่ะ
Blue team win.
เชีย ก็ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็น คลิปอะไรแล้วมารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ